หน้าคือซึมมาก่อนแล้ว โอเค พร้อมไหมไอ Action
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชลดาศรีกาลัง ชื่อเล่นชื่อไอซ์ อยู่มัธยมศึกษาปีที่สาม มาจากโรงเรียนบ้านโนนเต็งค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่ออรไทยชอบสว่าง ชื่อเล่นชื่ออ มาอยู่ม หนึ่ง มาจากโรงเรียนบ้านโนนเต็งค่ะ
ชื่อเหยื่อค่ะ หรือว่า Victim
ชื่อเหยื่อค่ะ หรือวิกทิม
หนังเรื่องนี้เกี่ยวกับเด็กนักเรียนคนหนึ่งค่ะ
เกี่ยวกับเด็กผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
เขาเป็นเด็กปกติทั่วไป แต่ว่าครอบครัวรอบข้าง มีการติดยาเสพติด
มีคนรอบข้างที่ติดยาแล้วชอบมาไถเงินกับเขาค่ะ
มีการไถเงินกับเด็กคนนั้น ถ้าไม่ได้เงินจะถูกทำร้าย เรื่องนี้น่าสนใจมากค่ะ อยากให้ไปติดตาม วันนี้ค่ะเข้าถึงสื่อโซเชียลได้ง่าย และพวกเราก็เห็นคลิปวิดีโอการถูกทำร้ายจากสื่อโซเชียลของโทษการเสพติดยาเสพติด เราจึงเอาประเด็นนี้มาทำเป็นหนังสั้น และอยากให้คนดูได้รู้ว่าโทษของยาเสพติดอันตรายอย่างไร เห็นมุมจริงๆค่ะ และคนดูเข้าถึงได้ง่ายด้วยค่ะ มันทัดใจค่ะ ต้องไปติดตามดู พวกเรารวมกันคิดค่ะ แล้วก็ไปปรึกษาคุณครูเบฟและคุณครูกายค่ะ ช่วยสอนเรื่องตัดต่อ แล้วก็เรื่องบทค่ะ CapCut และ Canva ค่ะ CapCut ใช้ตัดต่อเสียงและเอฟเฟกต์ Canva ใช้ตัดต่อเรื่องตัวหนังสือค่ะ ขอบคุณกรรมการทุกท่านเลยค่ะ
ขอบคุณกรรมการทุกท่านที่ทำให้พวกหนูมีโอกาส ได้เรียนรู้ค่ะ
ที่ช่วยจัดงานนี้ขึ้นมาทำให้เรามีโอกาสและประสบการณ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไป